เนี่ยวันนี้มาเก็บถั่ว มาเก็บถั่วไปทำซุปถั่ว เห็นไหมถั่วบ้านเขามันจะเป็นพุ่มอย่างเงี้ย จะไม่ต้องทำค้าง มันไม่เลื้อย เป็นถั่วพุ่ม ลูกมันก็จะออกแข็งๆ เหมือนกับถั่วนกเขาที่เกิดอยู่ตามป่าบ้านเราสมัยตอนเป็นเด็กอะที่ไปเก็บตามป่า เห็นไหม ลูกมันจะอยู่ใต้ต้นใต้โคน ต้นเนี้ยเต็มไปหมดเลยอะ หนามากเลยอะเห็นไหม ลูกหนา ก็จะอยู่เนี้ยอย่างเงี้ยมันไม่เหมือน มัน รสชาติมันจะแข็งๆไม่มันไม่ อ่อนเหมือนถั่วบ้านเรา เห็นไหม เห็นไหมดูลูกมันสิ จะให้ดูลูกมันเนี่ย สั้นๆ ยาวเท่าคืบบางอันก็ครึ่งคืบ เห็นไหม เห็นไหม รสชาติมันแข็งๆแต่เขาไม่ให้กินดิบเขาบอกว่าคนที่นี่เขาบอกว่าถั่วไม่ควรกินดิบ เราบอกว่าโอ้ที่บ้านเราที่คนไทยเขาเอาไปตำถั่วดิบอะกินดิบๆอร่อยจะตายแต่เขาบอกว่าที่นี่เขาไม่กินถั่วดิบ ก็แปลกๆดี แต่ละพื้นที่ เนี่ยเห็นไหมโอ้จะให้ดูเห็นไหมลูกดกมากเลยอะ เห็นไหม เก็บถั่วค่ะเก็บถั่ว ไปทำซุปถั่ว กิน ต้มซุปนะไม่ได้ซุปแบบซุปหน่อไม้ซุปถั่วซุปขนุนนะอันนี้ไปต้มซุปแกงซุปอะ กินแบบอาหารบ้านเขาถึงเราไม่ชอบเราก็ต้องกินเพราะเรามาแล้ว ทุกคนค่ะ เนี่ยให้ดูให้ดู